ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันธีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้นะคะ สิบสาม เมษายนนะคะ ก็วันสงกรานต์นะคะ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาต่างๆ ที่เกี่ยวกับสงกรานต์เนี่ยจะมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังนะคะ รวมไปถึงข่าวคราวในส่วนของการเลือกตั้งนะคะ เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น รวมไปถึงการลงทะเบียนล่วงหน้าที่เว็บล่มนะคะ ก็เราจะได้มาติดตามกันในรายการค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของคนที่เดินทางนะคะ กรมทางหลวงเขาก็ได้มีการเปิดเส้นทางไว้อำนวยความสะดวกนะคะ รวมถึงโครงการฝากบ้านสำหรับคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ แล้วก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ในส่วนของ เจ็ด วันอันตรายค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเงินทุนสำรองนะคะ ของธนาคารต่างๆในวันนี้เนี่ยมาบอกเล่าให้ได้รับฟังกันอีกนะคะ รวมไปถึงปิดท้ายกันที่ข่าวคราวต่างประเทศค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าประชากรอินเดียเนี่ยนะคะ แซงหน้าจีนไปแล้วจะเป็นยังไงเท่าไหร่ยังไงนั้น ตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่ในสายกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะคะ นักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิที่จะได้มาบอกเล่าเรื่องราวกับพวกเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีปีใหม่คุณพิริยาและท่านผู้ฟังนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่คุณพิริยาได้เกริ่นไว้ล่วงหน้าเนี่ยนะครับวันนี้มีเรื่องเยอะมากทีเดียวแล้วก็เป็นช่วง ของวันหยุดเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังถึงประวัติวันสงกรานต์ก็ผมก็เล่าให้ฟังทุกปีแล้วก็คนไทยผมเองก็ยังลืมนะครับ
ค่ะ อืม
ลืมทุกปีว่าประเพณีของวันสงกรานต์ไทยเนี่ยซึ่งไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยนะครับคุณปิริยาครับ
ค่ะ
มีทั้งในประเทศไทยประเทศสปป.ลาวกัมพูชาประเทศสหภาพเมียนมา แล้วก็ชนกลุ่มน้อยชาวไตแถบประเทศเวียดนาม
อืม
แล้วก็เลยไปจนถึงมณฑลยูนานของประเทศจีนแล้วก็เลยไปจนถึงมณฑลที่ประเทศศรีลังกาแล้วก็ไปทางตะวันออกของประเทศอินเดีย
อืม อืม
นะครับแล้วก็สันนิษฐานกันว่าประเพณีสงกรานต์เนี่ยได้รับวัฒนธรรมจากเทศกาลโฮลีในอินเดีย แต่เทศกาลโฮลีเนี่ยเขาไม่ได้สาดน้ำกันเองนะครับ
อืม อ้าวเหรอคะ
เขาใช้วิธีสาดสีแทนนะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นประเพณีอันเก่าแก่นะครับก็เป็นคำว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตหมายถึงว่าเป็นการเคลื่อนย้ายนะครับก็จัดให้มีขึ้นในทุกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ก็เป็นการเคลื่อนย้ายเป็นการอุปมาถึงการเคลื่อนย้ายการประทับจากราศีหรือการเคลื่อนเข้าสู่ปีใหม่ตามความเชื่อของ ประเพณีไทยและบางประเทศในแถบตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเพณีสงกรานต์เนี่ยก็สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณคู่กับตรุษซึ่งประเพณีตรุษสงกรานต์ก็ไม่ได้เรียกประเพณีสงกรานต์ก็เรียกว่าประเพณีตรุษสงกรานต์
อืม
ก็หมายถึงเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดังนั้นเนี่ยประเพณีของคนไทยก็เรียกว่าสวัสดีปีใหม่อย่างที่คุณพิรยาได้สวัสดีปีใหม่ผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกๆปีเราก็สวัสดีปีใหม่กัน
อืม
วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้น สิบสาม เมษายน จะไปจบกันวันที่ สิบห้า เมษายน
อืม
แต่วันเถลิงศกจริงๆเนี่ยถือว่าวันที่ สิบห้า เมษายน
อืม
นะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับเป็นวันที่ตามคำนวณทางดาราศาสตร์นะครับก็เป็นวันเริ่มปีปฏิทินไทยซึ่งเริ่มกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงวันที่หนึ่งเมษายนแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ยจนมาถึงปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ก็มาเป็นวันที่หนึ่งมกราคมแทนตามพิธีการของโลกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเอาละก็เป็นการเล่าคร่าวๆของประเพณีสงกรานต์ไทยเนี่ยนะครับของ
อืม ค่ะ
ในภูมิภาคทางเอเชียอาคเนย์ของเราแล้วก็เลยไปจนถึงประเทศศรีลังกาและก็ประเทศอินเดียเนี่ยนะครับส่วนประเพณีสงกรานต์ที่เราเข้าใจกันว่าเราคงได้ยินคำว่ารดน้ำดำหัวจริงๆคำว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนไทยได้ยินกันมายาวนานแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ยินคำว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยแต่พอฟังแล้วคำว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่หรือรุ่นของผมสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็จะสาดน้องสาดน้ำกันประเพณีสนุกขึ้นหลังรถปิกอัพหรือบางทีเด็กก็อยู่ริมถนนถนนใครขับรถผ่านก็จะสาดน้ำกันใครขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็จะสาดน้ำกันเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าอันนั้นเป็นประเพณีที่มันอากาศร้อนเนี่ยนะฮะในเดือนเมษายนอุณหภูมิขณะนี้ก็สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามองศาเลยครับคุณพิริยาครับ
โอ้ค่ะ
มันก็ถือว่าอากาศร้อนมากๆเนี่ย
อืม
แต่ประเพณีสงกรานต์จริงๆเนี่ยเป็นประเพณีที่รดน้ำดำหัว นะครับซึ่งเป็นพิธีรดน้ำดำหัวผู้อาวุโสที่เราเคารพแต่มีบางคนที่อาจจะไม่รู้ที่มาที่ไป
อืม
คำว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยนะครับเป็นประเพณีที่เรียกว่าผู้สูงอายุเป็นประเพณีในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ และก็เป็นประเพณีที่คำว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยเป็นพิธีโบราณซึ่งมาจากคำว่าภาคเหนือจากประเพณีล้านนาเนี่ยนะครับเป็นการที่จะไปโปรดน้ำขอขมาขอพรจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ และยังเป็นการชำระสิ่งอัปมงคลไปจากชีวิตด้วยนะครับในอดีตเนี่ยการรดน้ำก็คือการอาบน้ำจริงๆส่วนการดำหัวก็คือการสระผมให้ผู้ใหญ่นั่นเองคำว่าดำหัวเป็นภาษาล้านนาดั้งเดิมหมายถึงการสระผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเพณีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเนี่ยเป็นประเพณีที่ทรงคุณค่าสมควรได้รับการสืบทอดจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการยกย่องคุณงามความดีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับของชาวล้านนาชาวเหนือจริงๆนอกจากนี้ผู้สูงอายุก็เป็นวัยที่มีคุณค่าสำหรับลูกหลานชาวไทยทุกคน น้ำดำหัวจริงๆเนี่ยจะเป็นวันที่ทำกันในวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ในวันที่สิบห้าวันเดียวเป็นวันเถลิงศกนะครับแล้วก็เป็นการกระทำที่เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อยของการขอขมาลาโทษที่เคยล่วงเกินผู้หลักผู้ใหญ่มาและเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเพณีที่ลูกหลานมักจะทำกับผู้อาวุโส ดังนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเราจะเวลารดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยลูกหลานเราก็จะนั่งคุกเข่าแล้วก็จะมีขันมาอยู่ข้างล่างแล้วก็จะมีน้ำโปรยด้วยดอกกุหลาบได้มีพวงมาลัยวางมือไว้ที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ที่มือท่านแล้วเราก็จะเอาน้ำหอมมะลิเนี่ยนะครับแล้วก็หรือจะใส่น้ำที่เรียกว่าเป็นน้ำอบเนี่ยนะฮะแล้วก็ราดมือแล้วก็จะขอคำมงขมาอะไรต่างๆอันนั้นเป็นประเพณีที่ดั้งเดิมส่วนจะเพื่อนจะฝูงหรือผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะทำพิธีเช่นเดียวกันหรือคนที่มีอายุที่ไม่มากจนเกินไปที่เราเคารพนับถือเนี่ยเราก็จะรดน้ำที่มือแล้วก็มีรดที่บ่งที่บ่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นพิธีที่เก่าแก่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าสาดน้องสาดน้ำกันเอาแป้งเปิ้ลปะก้งปะแก้มกันปะหน้าผงหน้าผากกันเนี่ยอันนี้เขาห้ามเลยนี่นะฮะถือว่าเป็นประเพณีแล้วก็ทุกวันนี้ในส่วนของรัฐบาลก็ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีก็ประกาศว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามสาดน้ำห้ามใช้ปืนฉีดน้ำห้ามปะป้งปะแป้งห้ามแต่งตัวโป๊อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็ต้องเรียนคุณพิริยาตรงๆเนี่ยนะฮะพอถึงวันพิธีกันเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เห็นแล้วเด็กก็ใช้ปืนฉีดน้ำยิงกันก็แต่งตัวโป๊ดื่มสุรงสุราดื่มแอลกอฮอล์กันแล้วก็แป้งปะเปิดกันเนี่ยมันเข้าในลักษณะขออนุญาตเนี่ยนะฮะมันลวนลงลวนลามกันไปถึงขนาดนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่จะทำกันนะครับมันก็เป็นการลวนลามกันถึงขั้นขนาดนั้นแล้วก็ถือว่าอันนั้นผิดประเพณีอันดีงามของประเพณีสงกรานต์อันสืบทอดสืบเนื่องกันมายาวนานทีเดียวนะครับก็อยากที่จะฝากสู่ท่านผู้ฟังกันว่าถ้าจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสงกรานต์เนี่ยซึ่งเป็นประเพณีที่เก่าแก่มากมาตั้งแต่ประเทศไทยสปป.ลาวเมียนมากัมพูชาจนไปถึงอินโดอินเดียประเทศศรีลังกา แม้กระทั่งมณฑลยูนานจากประเทศจีนเนี่ยเขาก็ยึดถือมายาวนานแล้วครับคุณปิริยาครับ
คือเรื่องราวของสงกรานต์นะคะอาจารย์หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีแหล่งกำเนิดมาอะไรยังไงแล้วก็ไม่ได้ประเทศไทยประเทศเดียวด้วยนะคะที่เขาเล่นประเพณีสงกรานต์กัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยและเทศกาลสงกรานต์จริงๆวันปีใหม่จริงๆเนี่ยก็คือวันที่สิบห้าก็คือในวันเสาร์นี้จริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของไทยแล้วก็อินโดอินเดียจนไปถึงยูนานประเทศจีนประเทศศรีลังกาเลยครับอันนี้ก็ถือว่าเอาละครับขอขอสวัสดีปีใหม่ทั้งคุณพีรยาและก็ทีมงานแล้วก็พี่น้องชาวไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับ มาคุยกันถึงเรื่องของเอาการบ้านการเมืองสักเล็กน้อยซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นวิวาทะกันมาจนมีนักร้องขออนุญาตเอ่ยนามคุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บังเอิญขออนุญาตเอ่ยนามอีกหนึ่งท่านคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งอยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยบังเอิญไปสัญญาว่าจะให้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกับประชาชนเนี่ยอาจจะเข้าข่ายนะครับฝ่าฝืนกฎหมายหลายฉบับด้วยกันรวมถึงผลประโยชน์ทับซ้อนกับอดีตผู้ก่อตั้งบริษัทสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยซึ่งคุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยท่านเป็นเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์
อืม
รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยได้เดินทางยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับก็บอกว่าให้ตรวจสอบวินิจฉัยเพราะว่ามีการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะแจกเงินสกุลดิจิทัลวอลเล็ตให้คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวน ห้าสิบสี่ ล้านคนคนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเพื่อจูงใจให้ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปลงคะแนนเสียงให้พรรคเพื่อไทยและผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็มีการพิจารณากันอยู่และก็รู้สึกหลากหลายพรรคการเมืองเนี่ยก็จ้องจับผิดอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเอาละครับอาจจะถึงไปยุบพรรคหรือไม่อย่างไรเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็คงจะต้องเรียกว่าติดตามกันต่อไปว่าจะต้องทำกันอย่างไรและแต่ละพรรคการเมืองในขณะนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าลงพื้นที่หาสงหาเสียงกันพอสมควรและสองวันที่ผ่านมาสามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการไปหาเสียงกันที่จังหวัดชลบุรีก็คงจะได้เห็นวิวาทะนะครับระหว่างขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรักษาการเนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นหรือคุณเฮงเนี่ยและคุณธนาธรเนี่ยก็ลงพื้นที่กันที่จังหวัดชลบุรีที่พัทยาก็รู้สึกมีวิวาทะกันแล้วยืนชี้นงชี้หน้ากันก็สร้างสีสันเท่านั้นเองครับไม่อยากให้ไปตื่นตระหนกตกอกตกใจเพราะว่ามีการพูดถึงประชาธิปไตยยังไม่เป็นประชาธิปไตยหรืออะไรต่างๆแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ก็เป็นการเลือกตั้งและในตัวรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ผ่านประชามติของพี่น้องประชาชนมานะครับแล้วก็ การคัดเลือกสวสองร้อยห้าสิบคนก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญซึ่งขอเน้นย้ำว่าสองร้อยห้าสิบท่านสวเนี่ยก็ผ่านประชามติของพี่น้องประชาชนมาเพราะฉะนั้นก็เป็นสีสันนะครับของการเมืองตรงนี้ก็คงจะต้องว่ากันต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันถึงเรื่องของการลงทะเบียนล่วงหน้าของพี่น้องประชาชนเนี่ยบังเอิญท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านแสวงบุญมีเนี่ยก็บอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยไปแห่ลงทะเบียนขอใช้ ตั้งล่วงหน้าเนี่ย
ค่ะ
จนระบบมันล่มเลยเพราะว่าพี่น้องประชาชนไปลองบอกว่ากกตนี่มีศักยภาพที่จะสามารถรองรับคนลงทะเบียนได้คุณพิรยาครับ
อืม
สี่พัน คนต่อวินาที
โอ้โฮ
วินาทีนี่มันเร็วมากนะ
เร็วมากค่ะ
สี่พันคนต่อวินาทีเนี่ยคุณพิรยาลองคิด้
โอ
เอาเองก็แล้วกันผมก็หลับตานึกไม่ออกเหมือนกันว่า สี่พัน คนต่อวินาทีมันหนึ่งวินาทีปึ้งเดียวเนี่ยสี่พัน
โอ้โฮ
คนเนี่ย
โอ้โฮ
มันไม่ล่มได้ยังไงครับ
โอ
แล้วก็บอกว่าอาจจะลงทะเบียนไม่สำเร็จเพราะระบบมันมีปัญหาเนี่ยเมื่อปีหกสองเนี่ยสามารถรับได้ถึงสองล้านคนแต่พอสองล้านคนเนี่ยระบบมันก็เลยล่มเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านแสวงบุญมีเลขาธิการกกตเนี่ยก็พยายามที่จะดูแลตรงนี้นะครับพยายามที่จะแก้ไขส่วนที่จะไปใช้สิทธิ์ล่วงนงล่วงหน้าเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ขอตอบว่าจะมีการแก้ไขได้อย่างไรขอแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อน
้ อืม
ส่วนการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรหรือในต่างประเทศเนี่ยก็มีการประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็สถานกงสุลไทยในต่างประเทศเนี่ยผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ยก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะทำอย่างไรหรือกล่าวอย่างภาษาบ้านๆชาวบ้านจริงๆเนี่ยมันยังฉุกละหุกกันอยู่
ค่ะ
ตรงนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปเนี่ยนะครับน่าจะแก้ไขกันได้หลังจากเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับหลังจาก
อืม อืม
พี่น้องประชาชนได้กลับภูมิลำเนากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในขณะนี้เนี่ยถ้าจะติดตามกันดูเนี่ยผมว่าในช่วงเมื่อวันที่สิบ
ค่ะ
สิบเอ็ดเนี่ยคนก็กลับภูมิลำเนากันแล้ววันที่สิบสองวันที่สิบเอ็ดช่วงบ่ายเนี่ยรถลาก็เริ่มแน่นแล้วสิบสองเมื่อวานนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับรถลาแน่นทุกสายทางภาคเหนือภาคอีสานทั้งที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็ยังอาละวาดอยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานยังไม่ค่อยหนักสักเท่าไหร่แต่ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนตากพิษณุโลกแม่ฮ่องสอน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยโอ้โหยังหนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่เลยเนี่ยเป็นระยะเวลาเกือบจะสองเดือนแล้วเนี่ยนะครับก็เรียกว่าต่างคนต่างก็กลับภูมิลำเนากันแล้วแม้กระทั่งชาวสปป.ลาวเนี่ยที่หนองคายเนี่ยโอ้โหชาวสปป.ลาวเนี่ยกลับภูมิลำเนากันมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูถึงว่าไม่น่าเชื่อเนี่ยนะครับว่าชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยอยากจะเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยกับใครมากที่สุดรู้ไหมครับคุณพิรยา
ค่ะ อยากกับใครคะ?
กับ
อืม
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
<chuckles> อ๋อ
โอชา
ค่ะ
นะฮะ
คุณลุงตู่ของเรานี่เอง
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ค่ะ
ใช่ฮะ กรุงเทพโพลของมหาวิทยาลัยกรุงเทพสำรวจความคิดเห็นการเล่นสงกรานต์เนี่ยก็บอกว่าการเที่ยวสงกรานต์ของคนกรุงเทพเนี่ยมีการสำรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายนเนี่ยก่อนที่จะถึงในเรื่องของว่าอยากจะเล่นสงกรานต์ใครมากที่สุดเนี่ยก็บอกว่า หกสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่ากระตุ้นให้คนอยากออกมาท่องเที่ยวมากที่สุดบอกว่าอยากจะปลดปล่อยเพราะไอ้สามปีที่ผ่านมาไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยอยากจะมาท่องเที่ยวให้มากที่สุดเพราะสามปีเนี่ยไม่ได้ออกมาท่องเที่ยวเลย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันเนี่ยก็อยากจะออกมาท่องเที่ยวและ สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยคนไทยเนี่ยอยากมาท่องเที่ยวอยากมาพักผ่อนทำบุญและก็บอกว่า ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเตรียมการไว้แล้วนะครับอยากออกมาท่องเที่ยวแล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะเดินทางกลับบ้านเกิด สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองบอกว่าจะท่องเที่ยวในกรุงเทพก็คือไปถนนข้าวสารไปสยามสแควร์ไปเอเชียทีคไปวัดวาอารามต่างๆและ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดไปจังหวัดชลบุรีเชียงใหม่ประจวบคีรีขันธ์นะครับไปที่เพชรบุรีหรือประจวบก็คือไปที่หัวหินเนี่ยรู้สึกว่าจะแน่นมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อนะครับคุณพิรยา สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกไม่มีแผนการเดินทางใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับไม่มีแผนในการเตรียมตัวการท่องเที่ยวก็หมายความว่ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยนะครับก็อาจจะอยู่ในกรุงเทพมหานครหรืออาจจะอยู่ดีๆนั่งอยู่ดีๆเหงาขึ้นมาจับเสื้อผ้ายัดลงใส่กระเป๋าขับรถออกไปไหนมาไหนก็ได้ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นทีนี้ประเด็นสุดท้ายก็บอกว่าไอ้คนดังๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่อยากจะเล่นสงกรานต์มากที่สุดเลยไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยนะฮะมากที่สุดเลยเนี่ยคือลุงตู่เราเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารองลงมาเนี่ยก็คืออาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมของเราและคนที่สามก็ไม่น่าเชื่อนะครับ
อืม ค่ะ
กลายเป็นคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คุณชูวิทย์เราเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นนักร้องเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่าดังมากพอสมควรแต่คนอีกหนึ่งท่านเนี่ยก็เป็นคุณลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยเป็นแฟนผมเองเลยเนี่ยนะฮะไม่ใช่แฟนผมจริงๆนะฮะผมเป็นแฟนคลับเธอ
ค่ะ แฟนคลับ อืมค่ะ
เป็นแฟนคลับครับคุณลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยและคนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นคุณแพทองธารชินวัตรคุณอุ๋งอิงที่เรียกว่าก็มีแฟนคลับเช่นเดียวกัน
อืม
ในขณะเดียวกันครับในช่วงเทศกาลทุกปี
ค่ะ
ทางกรมทางหลวงก็จะบอกว่าจะยกเว้นค่าผ่านทางให้ฟรีก็หนีไม่พ้นนะครับทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดกรุงเทพมหานครชลบุรีพัทยามาบตาพุธทุกเทศกาลนะฮะเปิดฟรีทั้งนั้นไม่ว่าวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาบางปะอินบางพลีพระประแดงบางขุนเทียนเปิดให้ใช้ฟรีนะฮะตลอดเวลา สาม สี่ ห้า วันทางปากช่องเฉพาะปากช่องนะฮะสีคิ้วขามทะเลสอ
ค่ะ
ต่างๆทั้งขาไปและขากลับแต่ถามว่าทำไมมอเตอร์เวย์กรุงเทพไปถึงปากช่องเนี่ยมันยังไม่เสร็จสักทีหนึ่งผมก็ยังสงสัยเรารอกันมาจนเหงือกแห้งแล้วเนี่ยไม่เสร็จสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่ามันไปอุดตันกันตั้งแต่กรุงเทพไปถึงสระบุรีแล้วก็สระบุรีไปปากช่องเนี่ยมันอุดตันมากเลย ตรงโรงปูนเนี่ยทำไมมันไม่เสร็จสักที
อืม
เราก็สงสัยมากเลยเนี่ยนะครับก็โอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามสายการบินที่ไปท่องเที่ยวมากที่สุดเลยใช้สายการบินเนี่ยรู้สึกบอกมีการรายงานว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน เที่ยวต่อบินต่อวันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวก
ค่ะ
low cost อาจจะเป็นขออนุญาตเอ่ยนามแอร์เอเชียนกแอร์นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เที่ยวบินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจและรัฐบาลก็บอกว่าสามารถที่จะฝากบ้านได้กับตำรวจนะครับโดยผ่านทางแอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้เขามีฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ ด้วยนะฮะคุณพิรยา
อ๋อยังไงอะคะอืม
ก็นี่ผมก็เลยงงอยู่นะฮะพอไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็บอกว่ามาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางออกจากบ้าน
อืม
ฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ ทำยังไง หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชันฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ และลงทะเบียนกรอกข้อมูลอันที่สองเลือกหน่วยงานที่ต้องการติดต่อคือก็คือเลือกสถานีตำรวจที่ขอรับบริการฝากบ้าน สาม เลือกเมนูฝากบ้านผมก็งงไอ้เมนูฝากบ้านเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
กดเลือกฝากบ้านของฉัน สี่ กรอกรายละเอียดคำร้องและตรวจสอบคำร้องผ่านเมนูข้อมูลของฉันผมว่าเมนูข้อมูลของฉันมันคงจะเป็นข้อมูลแบบชื่อนามสกุลเลขที่อยู่บ้านอยู่ที่บ้านไหนอย่างไรมันอาจจะเป็นชื่อเท่ๆมั้งครับฝากข้อมูลของฉันแล้วก็เมนูของฉันฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ แต่ก็จะต้องมีบัตรประชาชนกรอกแบบฟอร์มก่อนออกเดินทางให้ตรวจทรัพย์สินมีค่าจัดเก็บไว้ในที่ปลอดภัยก่อนออกจากบ้านสำรวจความเรียบร้อยประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยสำรวจกล้องวงจรปิดให้ใช้งานได้ตามปกติหากมีความสนิทสนมกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ควรจะฝากบ้านให้ช่วยดูแลบ้านด้วยกรณีกลับบ้านล่าช้าเกินเวลาก็ให้กรุณาแจ้งสถานีโรงพักหรือสภ.ที่อยู่ใกล้บ้านเมื่อเดินทางกลับบ้านแล้วให้รีบแจ้งตำรวจเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินอันนี้ก็คงจะเป็นเมนูมั้งครับหรือเป็นฝากบ้าน
อืม
สี่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้นคำว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ยเพื่อมันทันสมัยมั้งครับคุณพิรยาครับ
อืม อืมค่ะ
เพื่อให้มันสอดคล้องว่า Thailand สี่จุดศูนย์
อ๋อ
กรุงเทพ สี่จุดศูนย์ อะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะฟังดูแล้วมันเท่ดีมั้งครับ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> แล้วก็
ค่ะ
ท่านนายกก็ห่วงใยนะครับว่าให้ช่วยกำชับกำชาทุกหน่วยงานร่วมกันลดอุบัติเหตุและความสูญเสียแล้วก็กระทรวงมหาดไทยท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็มีการประชุมในเรื่องสปท.ว่าให้ดูแลพี่น้องประชาชนให้เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับและธนาคารต่างๆแบงก์ชาติก็สำรองเงินสดๆเลยเนี่ยเทศบาลสงกรานต์เนี่ย สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทกสิกรไทยสำรองเงินสดไว้ สองหมื่น เก้าพันหกร้อย ล้านบาท ธนาคารกรุงเทพเนี่ยรู้สึกจะมากสุดเลย สี่หมื่น ล้านบาทเลยเนี่ยนะครับทั่วทั้งประเทศเลย ธนาคารไทยพาณิชย์เตรียมสำรองเงินสดๆ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ธนาคารกรุงไทยสำรองเงินสดไว้ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท เพื่อใช้ในสงกรานต์พูดกันภาษาชาวบ้านก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยสามารถเบิกเงินสดใช้ได้แทบจะทุกธนาคารเลยนะครับ ตั้งแต่แบงก์ชาติ กสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแทบจะทุกจังหวัดเนี่ยเตรียมรับรองนักท่องเที่ยวทะลักนับหมื่นคน โดยเฉพาะยิ่งชาวมาเลเซีย อาจจะทะลักเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดสงขลาที่หาดใหญ่ ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สตูลเนี่ยน่าจะทะลักประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น กว่าคนทีเดียวนะครับ ที่หนองคายก็จัดแห่พระรอบเมืองภูเก็ตแน่นอนเงินสะพัดเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาท บึงกาฬหาดสุขสำราญนะครับ ก็ถือว่ากระตุ้นนักท่องเที่ยวอย่างมากมายทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมการต้อนรับทีเดียวนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติก็ถือว่าเรื่องสำคัญทีเดียว แต่ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องฝุ่นพิษ ทางภาคเหนือเนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นปัญหาที่ทำให้ชาวต่างชาติและชาวไทยเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นทางเชียงหมงเชียงใหม่ทางเชียงรายและลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ต้องปกคลุมหลายภูมิภาคทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจปราการเนี่ยก็บอกว่าก็เตรียมตัวที่จะรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งจะมาท่องเที่ยวทั้งถนนข้าวสารทั้งภูเก็ตทั้งสมุยนะครับ อย่างมากมายทีเดียวทั้งพัทยาเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมต้อนรับอย่างมากมายทีเดียว ทีนี้ไปคุยถึงเรื่องประชากรโลกที่ประเทศจีนเนี่ยเคยติดอันดับหนึ่งของโลกทีเดียวนะครับ แต่รู้สึกว่าชาวอินเดียเนี่ยซึ่งมีประชากรหนาแน่นมากๆเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามีการประกาศแล้วว่าประชากรของชาวอินเดียน่าจะแซงประเทศจีนไปแล้วมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าล้านคน ซึ่งแซงประเทศจีนไปแล้วประเทศจีนเนี่ยมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านคน อย่างที่ผมได้สนทนาพูดคุยกับทีมงานของเราที่มาเยี่ยมผมเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าอินเดียจะแซงหน้าประชากรมีอันดับหนึ่งของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าไม่น่าเชื่อว่าประเทศอินเดียจะมีประชากรมาก แล้วผมก็ไปอินเดียแต่ละครั้งนี่ก็มีประชากรที่มีคนรวยก็คนรวยก็รวยไปเลย และจนก็จนไปเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่จริงๆแล้วประเทศจีนนี่ก็ยังมีประชากรที่เวลารวยเขาก็รวยมากๆ แต่เวลาจนคนจนก็ไม่ค่อยจนสักเท่าไหร่แล้ว ก็จะมีการเกลี่ยชนชั้นกลางก็จะมีมากยิ่งขึ้นครับแต่คนอินเดียเวลาจนนี่โอ้ไม่น่าเชื่อครับ โอ้เวลาจนแล้วก็จนจริงๆ แล้วขอขอทานเยอะมากที่สุดเลยครับที่อินเดียครับ
อืมค่ะก็คือเรื่องราวต่างๆนะคะ ในประเทศแล้วก็รวมถึงเรื่องราวรอบโลกด้วย แล้วก็วันนี้ก็หลายๆคนก็กำลังคงจะเที่ยวกันสนุกสนานนะคะอาจารย์คะก็จะต้องดูแลระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยสุราขับรถอะไรต่างๆกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ ขอฝากอีกเล็กน้อยเนี่ยนะครับถ้าจะเดินทางกลับหรือเดินทางยังเดินทางกันอยู่ในวันนี้ก็ขอให้เรียกว่าถ้าเดินทางขับรถคนเดียวเนี่ยถ้าง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยก็แวะตามปั๊มน้ำมันเนี่ยนอนสักชั่วโมงสองชั่วโมง
ค่ะ อืม
หรือถ้าดีที่สุดเนี่ยไปกันสองคน
อืม
นะครับหนึ่งคนขับถ้าง่วงนอนก็ให้อีกหนึ่งคนขับสลับกันและเมาไม่ขับดีที่สุดเลยครับคุณปิริยาครับ
อืมค่ะใช่ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดรชยายิ้มวิไลนะคะนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวให้กับเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์อีกสักหนึ่งรอบนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ไทยเช่นเดียวกันครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ